ชีวิตหลังความตายหรืออะไร
ไม่ใช่ ไม่พี่นกเคาท์ดาวน์แล้ว
เริ่มเคาท์ดาวน์ก็คือเริ่มคิดได้แล้วล่ะว่าอ๋อเดี๋ยวเราควรต้องจัดการกับสิ่งบางสิ่งที่เรายังไม่ได้จัดการอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นอะเรื่องสุขภาพที่เราไม่เคยดูแลก็ดูแลซะสิหรือเรื่องบางเรื่องอย่างเช่นอะเราอาจจะเมื่อก่อนเราอาจจะดูแลคนนั้นคนนี้แม่เรายังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เดี๋ยวมันไม่ติดค้างเราก็ดูแลซะสิเช่นฉันยังไม่ได้เขียนบอกไว้เลยว่าถ้าฉันตายแล้วอันนี้ต้องเป็นของใครอันนั้นต้องเป็นของใครไม่ได้ร่ำรวยนะแต่ก็เขียนซะสิเพื่อคร่าวๆแล้วก็บางทีก็เริ่มคุยแล้วล่ะว่าถ้ามีไม่อยู่นะมันจะยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแล้วเริ่มซึ่งพี่ว่าเราจะได้ไม่ประมาทกับชีวิตแต่พี่ว่าเนาะเหมือนกับตอนนี้ทำบ้านเนี่ยจะใช้คอนเซปต์ว่าสมถะเพื่อเรามีความรู้สึกว่าเราจะได้บอกสิ่งนี้กับคนที่อยู่ข้างหลังไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยว่าการใช้ชีวิตไปแบบสมถะแล้วให้มันเห็นคุณค่าของชีวิตจริงๆไม่ได้ลอยอยู่กับอะไรบางอย่างเนี่ยมันคือชีวิตที่จับต้องได้จริง